Hello students, welcome back to our English Grade three. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ And so for today, we are going to learn about the phonics H H sound. และสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ phonics หรือว่าการออกเสียง S กับ H sound นั่นเอง เมื่อตัว S มารวมกับตัว H เสียงของมันจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ ค่ะ และเช่นเคยนะคะ เวลาออกจากบ้านหรือว่าเวลานักเรียนทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าลืมสิ่งสำคัญที่ครูจุ๊กคอยย้ำเตือนตลอดเวลานั่นก็คือ Don't forget to wear a mask all the time before you go out and wash your hands every time when you touch everything. Okay?
ค่ะ และสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนนะคะจะได้เรียนการอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ ที่เป็นคำศัพท์ที่มีตัว S กับตัว H นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันว่าเสียงของมันออกเสียงยังไง วันนี้นักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงคำศัพท์เหล่านั้นได้ค่ะ
Okay, and for today we will use this book, and everyone please open your book and turn to page seventy-five. และในวันนี้นะคะ ครูจุ๊กจะใช้หนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ และให้นักเรียนทุกคนนะคะ เปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบห้า ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้กันค่ะ ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ครูจุ๊กจะให้นักเรียนฝึกออกเสียงประโยคนี้นั่นเอง ประโยคที่มีตัว S กับตัว H อยู่ในประโยคนะคะ มาเริ่มฟังกันก่อนนะคะ ว่าประโยคนี้อ่านว่ายังไง ประโยคนี้นะคะ อ่านว่า Sharks are fish with sharp teeth อีกหนึ่งรอบนะคะ Sharks are fish with sharp teeth ประโยคนี้นะคะ แปลว่าปลาฉลาม เป็นปลาที่ซึ่งมีฟันที่แหลมคมนั่นเองนะคะสำหรับภารกิจในวันนี้นะคะ ครูจุ๊กจะให้นักเรียนนะคะ เขียนประโยคนี้ลงในสมุด พร้อมวาดภาพปลาฉลามนะคะ ที่มีฟันแหลมคม นอกจากนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงประโยคนี้ โดยอัดเป็นคลิปวิดีโอส่งที่ไลน์กลุ่มวิชาภาษาอังกฤษ เด็กๆฝึกออกเสียงตามครูจุ๊กอีกรอบนะคะ Sharks are fish with sharp teeth เก่งมากค่ะ
ค่ะ และก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กด Subscribe ที่ช่อง Sanook English with Teacher Juk ให้ด้วยนะคะ Thank you so much for watching this clip video for today. See you again next time. Goodbye.